เรื่องราวเริ่มต้นในเช้าวันหนึ่งที่สดใสเมื่อมินตรา หญิงสาววัย 28 ปีที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจสปาหรู และเป็นเจ้าของโรงแรมหรูในย่านใจกลางเมืองมีชีวิต ที่เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และทุกสิ่งทุกอย่างที่เงินสามารถซื้อได้แต่ในความเป็นจริงเธอรู้สึกว่าตัวเองยังคงขาดบางอย่างในชีวิตแม้ว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คนหลายคนฝันถึงก็ตาม มินตราโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยแต่ด้วยความพยายาม และความสามารถของเธอทำให้เธอสามารถสร้างฐานะได้ในเวลารวดเร็ว แต่การเดินทางสู่ความสำเร็จนั้น ไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขเสมอไปเธอมักจะรู้สึกว่าความรักและความสัมพันธ์ที่แท้จริงนั้นขาดหายไปจากชีวิต เธอได้แต่ซ่อนความเหงาเอาไว้ภายในใจ โดยไม่แสดงออกให้ใครเห็น ในวันนี้มินตราได้รับเชิญให้ไปร่วมงานการกุศลที่จัดขึ้นในห้องบอลรูมสุดหรูของโรงแรมของเธอเอง ซึ่งเป็นงานที่มีผู้คนมีชื่อเสียง และผู้คนในวงการธุรกิจมาร่วมงานจำนวนมาก เมื่อถึงงานเธอสวมชุดที่ดูมีเสน่ห์และหรูหราแต่ก็ยังคงรู้สึกขาดบางสิ่งบางอย่างในใจ ขณะยืนอยู่ที่มุมห้องเงียบๆและมองไปยังผู้คนที่สวมใส่ชุดหรูหรา พร้อมกับยิ้มแย้มทักทายกันเองมินตราก็เผลอมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่มุมห้องฝั่งตรงข้าม เขามีลักษณะท่าทางสงบเสงี่ยมใบหน้าหล่อเหลาดูสง่างาม แต่ไม่พยายามทำตัวเด่น มินตรารู้สึกถึงความแตกต่างจากคนในงานรอบตัวเธออย่างชัดเจน ชายคนนั้นคือทัน นักธุรกิจหนุ่มผู้มีชื่อเสียงในวงการอสังหาริมทรัพย์ และเขากำลังมองมาที่มินตรามินตรารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นแรงเมื่อสบตากับทันชายหนุ่มที่ยืนอยู่มุมห้องฝั่งตรงข้ามแม้จะไม่ได้พูดอะไรแต่ท่าทางของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้มินตราปล่อยให้สายตาของเขาส่งผ่านความรู้สึกไปจนเธอรู้สึกตัวและหันกลับไป สนใจงานการกุศลที่จัดขึ้นรอบตัวเธอแต่ไม่สามารถขับไล่ความคิดถึงเขาออกไปจากใจได้ ในขณะที่มินตราหยิบแก้วไวน์ขึ้นดื่มเพื่อคลายความตึงเครียดเธอก็ได้ยินเสียงคนพูดถึงทันในวงสนทนารอบตนว่าเขาคือ นักธุรกิจที่ไม่เคยเปิดเผยตัวเอง และมีวิธีการทำธุรกิจที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ทุกคำพูดที่ได้ยินทำให้เธอยิ่งสงสัยเกี่ยวกับตัวเขาไปอีก งานการกุศลดำเนินต่อไป แต่ในหัวของมินตรากลับมีแต่ภาพของทันไม่ว่าจะเป็นท่าทางที่สงบเสงี่ยมใบหน้าที่ดูมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายามและสายตาของเขาที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขาเห็นเธออยู่ท่ามกลางฝูงชน ไม่นานหลังจากนั้นทันก็เดินมาใกล้จนมินตรารู้สึกถึงการเคลื่อนไหว ที่ไม่คาดคิดเขาหยุดอยู่ข้างๆเธอและยิ้มอย่างอบอุ่น สวัสดีครับคุณมินตรา เสียงของเขานุ่มนวลและเต็มไปด้วยความมั่นใจ มินตราหันไปมองเขาด้วยความประหลาดใจสวัสดีค่ะ เธอตอบเสียงแผ่ว ทันยิ้มบางๆก่อนจะพูดต่อผมเคยได้ยินชื่อเสียงของคุณมาไม่น้อย เลยครับแต่วันนี้ได้มีโอกาสมาพบตัวจริงแล้วครับ มินตราไม่สามารถเก็บความสงสัยไว้ได้ คุณทันเป็นใครคะ เธอถามไปตามความรู้สึก เขาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าผมเป็นแค่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังหาทางสร้างธุรกิจให้มั่นคง และพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ การพูดคุยที่ดูเรียบง่าย และไร้ความปรุงแต่งทำให้มินตรารู้สึกถึงความแตกต่างของเขากับคนอื่นๆ ที่เธอเคยพบเจอความสงบที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาของทันทำให้เธออยากรู้จักเขามากขึ้น คุณมินตราถ้าไม่รังเกียจผมขอเชิญคุณไปทานข้าวด้วยกันสักมื้อได้ไหมครับ ทันถามพร้อมกับยิ้มที่อบอุ่น มินตราคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบไปอย่างไม่ทันคิด ได้ค่ะ มินตรารู้สึกตกใจเล็กน้อยกับคำชวนของทันเมื่อก่อนหน้านี้ เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมานั่งทานข้าวกับชายหนุ่มที่ดูเหมือน จะเป็นคนที่มีชีวิตที่มั่นคง และประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้แต่คำเชิญของเขากลับไม่รู้สึกว่าเป็นการท้าทาย หรือทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจมันกลับดูเป็นการเริ่มต้นที่น่าสนใจที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ในวันถัดมามินตรานัดเจอกับทันที่ร้านอาหารหรูแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบรรยากาศเงียบสงบมีแสงไฟอ่อนๆที่ส่องลงมาจากโคมไฟระย้าเหนือหัว ซึ่งเหมาะกับการพูดคุย ที่ไม่เร่งรีบเธอมาในชุดที่ดูสบายๆไม่หรูหราเกินไปเพื่อไม่ให้ดูตึงเครียดแต่ก็ยังคงดูดีและทันสมัย เมื่อเธอเข้ามาถึงทันยืนรออยู่ที่โต๊ะในมุมหนึ่งของร้าน พร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเดิม ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งครับ เขาทักทาย พร้อมยื่นมือมาให้จับ มินตรายิ้มบางๆและจับมือเขา ขอบคุณค่ะที่เชิญมาที่นี่ เธอกล่าวด้วยเสียงที่มั่นใจ พนักงานของร้านนำเมนูมาให้ทั้งสองเลือก และทันก็เริ่มพูดถึงธุรกิจของเขา และวิธีการทำงานอย่างละเอียดเขามักจะพูดถึงสิ่งต่างๆ ด้วยความทุ่มเทและความหลงใหลในสิ่งที่เขาทำ ซึ่งทำให้มินตรารู้สึกว่าการพูดคุยกับเขานั้นไม่น่าเบื่อเลย มินตรารู้สึกได้ถึงความแตกต่างของทันจากคนอื่นๆ ที่เธอเคยรู้จักทันไม่ได้พูดถึงเรื่องเงิน หรือการแสดงออกในลักษณะการโชว์ความสำเร็จแต่เขากลับพูดถึงวิธีการที่เขาใช้ในการสร้างความสัมพันธ์กับพนักงานและการพัฒนาธุรกิจอย่างมีหลักการ ผมเคยเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจ แต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจว่าการดูแลคนในทีมและการสร้างความเชื่อมั่นในพวกเขาเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ามากครับ ทันพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง มินตราฟังด้วยความสนใจ ฟังดูแล้วเหมือนคุณให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมากกว่าตัวเอง เธอพูดตรงๆ ทันยิ้มและพยักหน้า ใช่ครับผมคิดว่าคนรอบข้างคือแรงขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด ในการทำทุกอย่าง เขาตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่น มินตราเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมโยงบางอย่างระหว่างพวกเขาความคิด และทัศนคติของทัน ทำให้เธอรู้สึกว่า เขามีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่เธอเคยพบเจอในชีวิตเธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้การพบเจอในครั้งนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา คุณรู้ไหมคะ มินตราพูดขึ้น แม้จะมีทุกสิ่งที่เงินสามารถซื้อได้แต่ฉันก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างในชีวิตที่ขาดหายไป ทันมองเธอด้วยสายตาที่จริงจัง บางทีสิ่งที่ขาดหายไปอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ด้วยเงินหรอกครับ เขาตอบ มินตรานิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มให้กับคำตอบนั้น รู้สึกเหมือนว่าเธอเริ่มค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน บรรยากาศระหว่างพวกเขาเริ่มเป็นกันเองมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีบางอย่างที่ไม่พูดออกมาระหว่างการสนทนาการเริ่มต้นในครั้งนี้ของทั้งสองคนอาจจะทำให้ชีวิตของมินตราเปลี่ยนไปตลอดกาลหลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่างมินตราและทันเริ่มเติบโตอย่างเงียบๆแม้จะไม่ได้แสดงออกชัดเจน แต่ทั้งสองก็เริ่มรู้สึกถึงความพิเศษบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างกันมินตราเริ่มมองเห็นทันในแง่มุมใหม่ เขาไม่เพียงแต่เป็นชายหนุ่มที่ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจแต่ยังเป็นคนที่เข้าใจชีวิตและความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งเขาเป็นคนที่ไม่เคยยึดติดกับเงินหรือความสำเร็จทางการงานเพียงอย่างเดียวแต่กลับมองถึงคุณค่าของความสุขในชีวิตและการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจ ในขณะที่มินตราคิดว่าเธอพร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขามากขึ้นทันก็เริ่มทำบางสิ่ง ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเขาก็มีความรู้สึกพิเศษต่อเธอเช่นกันเขาไม่ได้เร่งรัดหรือกดดันแต่กลับคอยอยู่เคียงข้างสนับสนุนและให้กำลังใจในทุกเรื่องราวที่เธอเผชิญ วันหนึ่งขณะที่มินตรากำลังทำงานอยู่ในออฟฟิศทันโทรมาหาเธอคุณมินตราวันนี้คุณว่างไหมครับผมมีบางสิ่งอยากจะคุยด้วย มินตราหยุดงานและตอบว่างค่ะคุณทันมีอะไรเหรอ ทันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าผมอยากขอให้คุณมาช่วยผมตัดสินใจเรื่องสำคัญครับ มันเกี่ยวกับอนาคตของผมและของเรา มินตรารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยกับคำพูดของทันโอเคค่ะจะรอที่ร้านโปรดของคุณใช่ไหมคะ ทันยิ้มผ่านสายโทรศัพท์ใช่ครับผมรอคุณที่นั่น เมื่อมินตรามาถึงร้านอาหารที่ทันชื่นชอบเธอเห็นเขานั่งอยู่ที่โต๊ะเดิมในมุมเงียบสงบเขายิ้มให้เธอและยืนขึ้นต้อนรับขอบคุณที่มาเร็วครับ มินตรานั่งลงและเริ่มถามคุณทันคุณบอกว่าเรื่องที่คุณอยากคุยเกี่ยวกับอนาคตของเรา ทันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดอย่างจริงจังมินตราผมคิดมาตลอดว่า เราอาจจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ผมอยากให้คุณมาร่วมงานกับผมไม่ใช่แค่ในธุรกิจแต่ในทุกๆด้านของชีวิต มินตราถอนหายใจเล็กน้อยความรู้สึกบางอย่างที่เธอไม่เคยคิดถึงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ คุณทันคุณหมายความว่ายังไง ทันยิ้มและพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังผมรักคุณมินตราผมไม่เคยพูดคำนี้กับใครมาก่อน แต่กับคุณผมมั่นใจว่ามันเป็นความรู้สึกที่แท้จริง คำพูดของทันทำให้มินตราเงียบไปสักพักความรู้สึกของเธอเองก็ชัดเจนขึ้นในทันทีแม้ว่าจะยังคงมีบางส่วนในใจที่ลังเลแต่การได้ฟังจากปากของเขาทำให้เธอรู้สึกว่าเธอก็มีความรู้สึกเดียวกัน คุณทันมินตราพูดพร้อมกับยิ้มฉันเองก็รักคุณเช่นกัน ทันยิ้มกว้างขึ้นเขาจับมือของมินตราและบีบเบาๆผมคิดว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ร่วมกันได้ครับและสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขไปด้วยกัน ในวันนั้นมินตราตัดสินใจที่จะเปิดใจและเดินไปข้างหน้ากับทันความรักที่เริ่มต้น จากการรู้จัก และการสนทนาเบาๆกลายเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของทั้งสองคนการตัดสินใจที่จะร่วมทางไปกับเขาไม่ได้มาจากความจำเป็นหรือการคาดหวังจากการมีเงินทองหรือความสำเร็จแต่มาจากการเห็นคุณค่าของกันและกัน